สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสุขุสุขนครับผมผมจาตุยอีสานโปรดักชั่นนะครับมื้อนี้ก็ มีอุปกรณ์สำหรับเซียนแหหรือผู้ชื่นชอบ การสานแหนะครับเพราะว่าสิเป็นมือใหม่มือเก่าเนาะ ผมก็ได้รับเกียรติจากขอนแก่นแหอวนนะครับเป็นโรงงานผลิต แหอวนคุณภาพนะครับเพิ่นก็ได้ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ผมทดลองใส่นะครับมื้อนี้ก็เลยสิเอามาแนะนำพี่น้องนะครับ ให้ฟังว่าผลิตภัณฑ์เพิ่นมีอย่างแน่นะครับ ของที่เพิ่นส่งมานะครับ นี่อันแรกนะครับเป็นอาวุธลับนะครับนี่ อันนี้เขาเอ่นว่ากีม หรือภาษาไทยเขาเอ่นซุนสานแหนะครับอ่ากีมหรือชุน ก็มีขนาดตั้งแต่ใหญ่ไปหาหน่อยนะครับไล่ตั้งแต่เบอร์ศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์ ฮอดเจ็ดนะครับ เลี่ยงจากใหญ่ไปหาหน่อยเลยครับเนี่ยเออนะครับ แล้วก็ได้นะครับได้ก็มีทั้งแบบ เป็นใจเป็นม้วนนะครับนี่ก็เป็นด้ายไนลอนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฟังทั้งนี้เป็นด้ายหนังเก่านะครับแบบเป็นใจ นะแบบเป็นใจก็มีแบบเป็นม้วนก็มี นะครับ อันนี้เป็นรุ่น สี่สิบใจนะครับขนาดหนึ่งกิโลเบอร์เก่านะครับ ของแท้ต้องมีตาเรือใบสีทองนะฮะ เพิ่นก็ส่งมาให้ สองนะครับสองถุงใหญ่ มาตัวนี้เป็นด้ายไนลอนแท้นะครับขนาด ครึ่งกิโลนะครับเป็นด้ายเบอร์สามนะครับ นี่ก็สองม้วนครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเอาไว้ เอาไว้ทาสานแหด่องนะครับช่วงนี้กำลังฮิตเลยครับผมผมก็สิลองสานแหด่อง มา ส่วนตัวนี้ ก็เป็นแบบม้วนใหญ่ครับม้วนน้ำหนักหนึ่งกิโลนะครับ เบอร์สามคือกันอ่า ส่วนตัวนี้นะพี่น้องมักม้วนหน่อยๆก็มี ก็เป็นด้ายลังสานคือกันครับนะไว้สานแหด่อง นะ อืมสำหรับพี่น้องที่สนใจ อุปกรณ์พวกนี้ผลิตผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับก็เข้าไปที่เพจ Facebook เค เค เอฟ Online อวน ตราเรือใบนะครับ เดี๋ยวผมสีแนบลิงก์ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ หรือในคลิปนี้แหละพี่น้องกดเข้าไปเลยนะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษ เค เค เอฟ ออนไลน์และก็ภาษาไทยอวนตราเรือใบนะครับเพิ่นก็มีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับในโรงงานเพิ่นขายกันในราคาถูกนะครับเพราะว่าที่เป็นราคาส่งราคาปลีกนะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับส่งหอดหน้าบ้านนะ บอกว่าที่เป็น เนื้อแหนะครับเอาสำหรับไปต่อมีทุกไส้ทุกขนาด แหเอ็นพร้อมใส่งานก็มีนะครับลูกแหก็มี นะและก็พวกด้าย แต่ละขนาดแต่ละไส้นะครับรวมถึง แม้กระทั่ง ชุนทีมสานแหก็มีนะครับพี่น้องเขาไปเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับที่เพจ เค เค เอฟ ออนไลน์ อวนตราเรือใบนะครับอ่า สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับทาง โรงงานขอนแก่นแหอวนนะครับที่ อนุเคราะห์อุปกรณ์ดีๆแบบนี้มาให้ทดลองสานแหนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับส่วนสำหรับ สำหรับขั้นตอนการสานแหนะครับผมว่ามีความคิดว่าที่ ที่แบบไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดให้พี่น้อง ได้เบิ่งไปนำกันสานไปนำกันนะครับผ่านเพจเซียนแหภาคอีสานและก็ YouTube ช่องอีสานโปรดักชั่นนะครับ ก็ ผมก็คิดว่ามันคือสิดีกว่าเฮาเบิ่งคลิปนะครับเพราะว่าคลิปที่ผ่านมามันหลายปีแล้วนะครับตอนนั้นผมก็ถ่ายทำตัดต่อไปทั้งเก่งนะครับก็เลยว่าที่มา ถ่ายทอดสดนะครับเดี๋ยว เป็นวันเวลาใดผมจะแจ้งให้ทราบเนาะครับเนาะนะคือเฮาจึงสามารถพูดคุยกันโต้ตอบกันได้และก็ถามกันได้บ่เข้าใจอีหยังผมก็สิเฮ็ดให้เบิ่งและก็พูดคุยกันตอนนั้นนะครับนะ นี่ก็ได้อุปกรณ์ดีๆแล้วมาเลยมาสานครับเดี๋ยวก็จะได้เริ่มโปรเจกต์นี้เร็วๆนี้ครับผม นะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ